จุดที่สี่นะครับ จุดที่สี่ที่บ้านระโยงนะครับ บ้านระโยงอันนี้มี พี่น้องที่อพยพมา สิบคนนะครับ
นาช่วยบะช่วยเลยด้วย
สิบคนนะครับนะ อันนี้ก็ทางการก็แบ่งให้มาพักตามจุดๆๆเพราะว่า กระจายกันอยู่นะครับ อืม เห็นทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า มีอยู่ข้างในอีก ข้างใน สี่คนตรง ตำบลไพศาลไพศาลอำเภอ อ๋ออันนี้พี่น้องบุรีรัมย์เรานะครับ ประโคนชัยประโคนชัย <laughs> ประโคนชัย
มือแต่ไงบันครั้งแม่โยมละแสยม
<laughs> กระเทือนประโคนชัยอำเภอปราสาท บ้านไพศาลไพศาลจระทมเนี่ยผมเคยไปบ่อยมีพี่ชายอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ ยิงเขาบอกว่าเสียงกระเทือนดังมากๆจน
โจลโตนังกี้ปรนปรมวยมันไทยนังกี้โจลเต้า
อ่ะ
ตั้งตุ นะ
อัดแบบมุกไม่แน่ฟังไง